อีกหนึ่งสิ่งนะครับที่ชาว quant จะใช้เพื่อที่จะตัดสินใจลงทุนนั่นก็คือตัว anomaly นะครับ anomaly หรือว่าความผิดปกติของตลาดเนาะเราก็จะดูยกตัวอย่าง anomaly ที่ เราอาจจะเคยได้ยินมาเช่น sell in May นะครับอะไรอย่างนี้หรือว่าจะเป็น Santa Rally พวกนี้นะครับพวกนี้ก็คือตัว anomaly เคยได้ยินไหมครับมันก็จะมีคำพูดที่ว่าหุ้นลงวัน จันทร์ หุ้นลงวันศุกร์วันจันทร์มักจะลงต่อหุ้นขึ้นวันศุกร์วันจันทร์มักจะขึ้นต่ออะไรเงี้ยพวกนี้คือความผิดปกติของตลาดที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับก็คือตัว anomaly นั่นเองทีนี้เดี๋ยววันนี้ Investic จะพาทุกท่านนะครับมาดูตัว anomaly กันว่าเราจะดีไซน์ตัว anomaly ตัวไหนออกมานะครับ ตัวที่เราจะดูกันวันนี้ก็คือตัว heatmap นะครับ heatmap ตัวนี้ก็จะบอก return ของ set index นะครับเป็นตัว return เฉลี่ยย้อนหลัง 10 ปีนะครับก็คือตั้งแต่ 2011 จนถึง 2021 นะครับ แล้วก็จะเห็น return ในแต่ละเดือนของ set index เลยนะครับตลอดระยะเวลา 10 ปีเนาะเราก็จะเห็นว่าช่วงไหนมันเยอะมันก็จะเขียวมาก ช่วงไหนมันติดลบเยอะมันก็จะสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูใน detail กันอีกทีเนาะแต่ว่าตัวนี้คือหนึ่งเครื่องมือที่เราจะสามารถใช้ตัดสินใจในการลงทุนใน มุมมองของ quant ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับการ สร้างตัว heatmap นะครับส่วนแรกที่สำคัญก็คือการนำข้อมูลแล้วก็มาจัดการกับข้อมูลก่อนนะครับในส่วนแรกตัว library ที่เราจะใช้เนี่ยจริงๆจะมีอยู่แค่ pandas นะครับตัว seaborn แล้วก็ matplotlib การ plot ตัว heatmap เดี๋ยวผมจะ plot ให้ดูทั้ง2แบบก็คือ plot โดยการใช้ตัว matplotlib แล้วก็ plot โดยการใช้ seaborn นะครับตัว seaborn เนี่ยมันจะทำการให้สีออกมาได้ค่อนข้างสวยกว่านิดนึงแต่ว่าใครที่เป็น part basic อาจจะเริ่มที่ตัว matplotlib ก่อนก็ได้นะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการดึงข้อมูลนะครับข้อมูลเนี่ยมันเน้นเป็นข้อมูลที่เป็นตัว CSV นะครับแต่ว่า เดี๋ยวทางทีมงานจะแปะลิงก์ตัวไฟล์ตัวนี้ไว้ให้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเราสามารถใช้ข้อมูลอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นข้อมูลจาก set index ตัวนี้นะครับเราสามารถไปดึงจาก Yahoo Finance ก็ได้หรือตัว InvestPi หรือ NASDAQ หรืออะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับนำมาทำเองก็ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะใช้ตัวไฟล์ CSV ข้อมูลตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นข้อมูลของ set index ตั้งแต่ปี 1970 ถึงปี 2021 นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ตัวนี้ ด้านบนที่มันต่อจากตัว library นะครับจะมีอีก 2-3 อันที่ใส่เอาไว้ก็คือตัว fix size ของรูปภาพนะให้มันอยู่ประมาณนี้แล้วก็ตัว set style ของตัว seaborn นะครับจริงๆไม่ใส่ก็ได้ไม่จำเป็นนะครับแต่ว่าใส่ไว้เพื่อให้ไซส์มันออกมาพอดีพอดีแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มรันกันก่อนนะครับ import library ออกมา แล้วก็อ่านไฟล์นะครับ ไฟล์ตัวนี้ colab เนี่ย เราจะไม่สามารถอ่านไฟล์ได้ถ้าเรายังไม่ได้เอาไฟล์ import มาไว้ทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับ จริงๆมันจะมีตัว import สามารถ import จาก path ได้เหมือนกันนะครับ จะต้องใช้โค้ดอีกชุดหนึ่ง แต่ว่าอันนี้ผมให้แนะนำให้เอาไฟล์มาใส่ตรงนี้ แล้วก็ read มันไปเลยดีกว่านะครับ ก็ง่ายกว่า เราจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณ 1975 นะไม่ใช่ 1970 1975 นะครับ จนถึงสิ้นปี 2021 นะครับ ก็เป็นข้อมูลของ set index นะครับ Open High Low Close แล้วก็ตัว volume เนาะ ถัดมา อันนี้คือการจัดการข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบของ monthly นะครับ เราก็จะใช้เป็นตัว resample.m นะครับ ฟังก์ชันตัวหนึ่งที่ต้องใช้นะครับ ก็คือตัว aggregate นะครับ แต่ฟังก์ชันตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างที่จะดูยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าตอนแรกเราอาจจะยังไม่สนใจผมให้ทุกคนเขียนตามไปก่อนแล้วกันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่เนาะ แต่ว่าใครที่สนใจอยากรู้จักเพิ่มเติมนะครับ ของเราเนี่ยเราจะมีคอร์สอธิบายว่าทำไมเราถึงต้องใช้ resample เป็นแบบ aggregate ด้วยนะครับ จริงๆ resample เนี่ยจะมีหลายรูปแบบนะครับ เช่น resample เป็น average หรือว่า resample เราใช้เป็น dot last นะครับ แต่ว่าข้อมูลการลงทุนเนี่ยจริงๆแล้วเราควรจะใช้เป็น resample aggregate นะครับ แต่ว่าตัวอธิบายทั้งหมดเนี่ยเราจะอธิบายไว้ในคอร์สของ AlgoQuant นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมเราถึงต้องใช้ตัวนี้นะครับ ก็ใครสนใจนะครับก็สามารถสมัครได้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ตัว message ไว้ให้หรือว่าเป็นตัว Google Form นะครับ ก็คือสามารถกรอกฟอร์ม แล้วก็สามารถส่งรายละเอียดการชำระเงินได้ที่ตัว Facebook Message เลยนะครับ หรือว่าใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สอบถามใน inbox ก็ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการ resample data มาแล้วเนาะ เราจะได้ข้อมูลในระดับที่เป็นตัว monthly นะครับ แบบนี้ ข้อมูลมันจะเป็น monthly แหละนะครับ อันนี้มันจะเป็นข้อมูล daily หมดเลย แต่ว่าเราอยากเลือกให้มันเป็นเฉพาะเป็นเดือนเนาะ เพราะว่าทำ heatmap เนี่ย เราจะทำให้มันออกมาในรูปของแต่ละเดือนเพื่อดูนะครับ โอเค พอเราทำการดึงข้อมูลแล้วสรุปเป็นเดือนแล้ว ต่อมาคือการหาตัวผลตอบแทนรายเดือนนะครับ เราก็จะใช้เป็น df.monthly แล้วก็ pct change นะครับ ผมต้องการเลือกข้อมูลเฉพาะปี 2010 ถึง 2021 เนาะ ก็เอาแค่ 10 ปีพอนะครับ จริงๆเราพลอตหมดก็ได้ แต่ว่ามันจะยาว อันนี้ผมยกตัวอย่างข้อมูล แล้วทุกคนก็แล้วแต่นะครับว่าอยากจะพลอตเยอะกว่านั้นก็ได้ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมขอสัก 10 ปีแล้วกัน ตัวเลขมันจะได้ดูภาพสวยๆหน่อยนะครับ อ่ะ เสร็จปุ๊บเราก็ได้ข้อมูลตัว return ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นข้อมูลเป็น return ตั้งแต่เดือนแรกก็คือ 2011 ปี เอ้ย ปี 2011 เดือน 1 วันที่ 31 นะครับ ยาวมาจนถึง 2021 เลย นะครับ <coughs> คราวนี้ เราจะต้องการ reset ตัว index ของ date นี้ออกมาก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเรา จะแยกเดือนกับแยกปีออกมาเนาะ เพราะว่า ถ้าเราดู heatmap เมื่อสักครู่นะครับ เราจะเห็นว่า heatmap เนี่ยมันใช้ปีเป็นแกน x แล้วก็เดือนเป็นแกน y เนาะ ดังนั้นเราจำเป็นที่จะต้องแยก 2 คอลัมน์นี้ออกมาเพื่อที่จะเอาไปทำการ plot นะครับ ดังนั้นก่อนอื่นเลยก็คือเราต้อง reset index ก่อนนะครับ พอเรา reset index แล้วเราถึงจะค่อยแยกข้อมูลออกมานะครับ โดยการใช้ตัว pandas date time index นะครับ แล้วก็ last 10 year เลือกคอลัมน์ที่เป็น date เนาะ แล้วเราเอาเฉพาะ year ใส่เข้าไปในตัวคอลัมน์ใหม่ที่ชื่อว่า year นะครับ ถัดมาก็คือการเลือกเฉพาะ month ก็ทำเหมือนเดิม pd date time index นะครับ แล้วก็เลือกเฉพาะตัวที่เป็น month ใส่เข้าไปในคอลัมน์ month นะครับ ข้อดีของการทำแบบนี้ก็คือเราจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยมันจะออกมาในรูปของ ตัวเลขข้อมูลเนี่ยจะออกมาในรูปของตัวเลขทั้งหมดเลย ก็คือเป็นตัวเลขปีแล้วก็ตัวเลข month เราสามารถเอาไปใช้ต่อได้เลยนะครับ ทีนี้ถามว่าเอ้ยทำไมเราถึงไม่เอาออกมาเป็นรูปแบบ Jan Feb อะไรแบบเมื่อกี้เลยนะครับ ข้อเสียของการเอาออกมาในรูปของ Jan Feb ก็คือ เวลาเรา ทำไฟล์ออกมาแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในรูปของตัวข้อมูลที่เป็น string เนาะพอมันเป็น string เนี่ยเวลาการเรียงข้อมูล เวลาเราเอามาเรียงใหม่เนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยตัวอักษรนะครับเป็นตัวแรกก็คือส่วนใหญ่ April มันจะเกิดก่อน แล้วก็จะเป็น August อะไรเงี้ยข้อมูลมันจะไม่เรียงนะครับดังนั้นข้อมูลมันจะมั่ว ผมก็เลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้เป็นตัวเลขก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนให้มันเป็นตัว month ทีหลังนะครับ ตัว string เนาะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ extract ออกมานะครับ มันก็จะเป็นการทำออกมาก็จะเป็น Jan Feb Mar April อะไรแบบนี้นะครับ เราลองคืนเข้าไปในเป็น s month ก็คือ string month นะครับ มันก็จะเห็นว่ามันเป็น แบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ย แต่พอเวลาเรามาทำการซอสเพื่อเรียงเนี่ย มันจะค่อนข้างมั่วนะครับ ดังนั้นเราจะใช้เป็นตัวเลขดีกว่านะครับ <coughs> ถัดมาผมจะเลือกเฉพาะคอลัมน์ที่เราต้องการจะเอาไปใช้นะครับ ก็คือตัวที่เป็น year month แล้วก็ close close อันเนี้ยจริงๆ มันต้องใช้ตัวคอลัมน์ที่ชื่อว่า return นะผมใส่ close ไป มันคือ return นะครับ แล้วก็เก็บให้ไปอยู่ในตัวแปร df เพราะเดี๋ยวเราจะมาใช้ต่อนะครับ ปึ๊บ รันออกมาละ โอเค ได้มาทั้งหมด 3 คอลัมน์ตัวนี้นะครับ ถัดมาคือการใช้ pivot นะครับ เพื่อเรียงข้อมูลให้มันเป็นในรูปแบบของตัวตาราง แล้วก็เพื่อที่จะไปทำ heatmap ต่อแบบเมื่อสักครู่นะครับ เราจะใช้เป็น pivot เลือก index เป็น year นะครับ แล้วก็เอาคอลัมน์ที่เราต้องการเนี่ยเป็น close นะครับ เอ้ย คอลัมน์ที่เราต้องการจะดูเนี่ยคือเป็น months นะครับ แล้วก็ตัว value ด้านในก็คือเป็น close เราก็กด run เราจะได้แบบนี้นะครับ จริงๆเราสามารถทำได้2แบบเนาะ เราก็คือจะทำเป็น dot pivot index แบบนี้ก็ได้ หรือว่าเราจะมาเลือกแค่เฉพาะ 2 ตัวก็คือ year column แล้วก็ dot close แบบด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นตารางหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ดังนั้นผมจะใช้ตัวล่างกันเนาะ เป็น pivot เท่ากับ df pivot index เป็น year column เป็น months แล้วก็เลือก value เป็น close นะครับ ถัดมาคือการใส่ตัว style background นะครับ อันนี้จะเป็น style background ที่เป็นตัว cmap นะครับ มันก็จะใส่ค่าที่มันเป็นตารางสีแบบนี้นะครับ จริงๆ ตารางสีแบบนี้เราสามารถหาดูได้เลยนะครับ ตัว gradient ตัวนี้เข้าไปดูใน document ของเขาก็ได้ว่า เราสามารถใช้สีอะไรได้บ้างนะครับ ก็ลองไป search ดูนะครับ มันจะมี gradient หลายรูปแบบนะครับยกตัวอย่างนี้ผมจะใช้เป็นสีเขียวเนาะ สีเขียวเราก็จะเห็นว่าไอตัวเขียวเข้มมากๆเนี่ยคือตัวที่มันมีกำไรเยอะๆนะครับอะไรประมาณนี้เนี่ย 15% จะเขียวเข้มเลย แต่ว่าอย่างอันเนี้ยสเกลมันจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไร มันจะแบ่งได้ไม่ชัดขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอย่างอันเนี้ย 15 กับ 3% อ่ะ โอ้โห มันเขียว น่าจะแทบจะเขียวเดียวกันดูไม่ออกเลยนะครับ ส่วน 6 นี่ก็เขียวแบบนี้เหมือนกันเนาะ ดังนั้นผมจะใช้ range ของสีให้มันกว้างขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็เลยจะใช้เป็นตัวเดี๋ยวผมรันให้ดูก่อน ผมจะใช้เป็นตัว red yellow green นะครับ ก็คือจะแบ่งเป็น 3 เฉด ก็คือเฉดของ red ก็จะเป็นตัวที่มันติดลบเยอะๆนะครับ yellow ก็จะกลางๆ แล้วก็ไปเขียวก็คือตัวที่กำไรมากหน่อยนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ชึบแต่พอเราใช้ตัวนี้นะครับ มันก็จะสีมันจะค่อนข้างสดนิดนึง เดี๋ยวพอมันเป็น seaborn อ่ะ สีมันจะเป็นสเกลที่ดีกว่านี้นะครับต่อมาที่ผมอยากเปลี่ยนก็คือตัว months นะครับ โอเค เราบอกว่าตอนนี้ตารางเราเสร็จแล้ว เราอยากให้ไอชื่อ months เนี่ยมันเป็น string แบบ JAN Jan February นู่นนี่นั่นไปจนถึง December นะครับ ดังนั้นเราสามารถเลือกเปลี่ยนได้นะครับ เราเปลี่ยนก็คือเราจะใช้ตัวชื่อ คอลัมน์ของ pivot ให้มันเปลี่ยนไปเป็นตัว string นะครับ วิธีการมีหลายแบบมากเลย เราสามารถใช้ pivot.columns นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อคอลัมน์ลงไปแบบนี้ได้เลยนะ ก็จะเป็น Jan Feb อะไรพวกนี้ไปได้นะครับตึ๊บๆยาวไป มันก็จะได้เหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่ผมจะทำก็คือเมื่อกี้ผมเห็นแล้วว่าไอตัว pivot เอ้ยตัว last 10 year เนี่ย มันมีตัว s month ที่เราแปลงมาอยู่แล้ว แล้ว 12 เดือนเนี่ยมันตรงพอดีนะ มันตรงพอดี ดังนั้นผมจะใช้ไอตัวนี้แหละ จากตัว data frame เลือกเฉพาะ 12 ข้อมูลแรก แล้วก็แปลงให้มันเป็น list แล้วก็ไปเป็นยัดใส่ตัวคอลัมน์ตัวเมื่อกี้แทน มันก็จะได้เป็นโค้ดตัวนี้นะครับ เราจะไม่ต้องมาพิมพ์ Jan Feb March April อะไรไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขี้เกียจพิมพ์เราก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับเรายกตัวอย่างให้ดูเนาะ สมมุติว่าเราเลือกเฉพาะ last 10 year s month เนาะ ถ้า last 10 year s month อย่างเดียวเนี่ย มันจะเป็นข้อมูลยาวมาก เพราะว่ามันมี100กว่าตัวนะครับ ดังนั้นเราจะเลือกแค่ 12 ตัวนะครับ มันก็จะเห็นถึง Dec พอดี เพราะว่าถ้าเราไปใส่ s month อย่างเดียวเลยเนี่ย ข้อมูลมันจะเป็นไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าคอลัมน์มันมีแค่ 12 คอลัมน์ แต่ว่าพอเราเอา 130 data ไปใส่มันก็จะ error นะครับ แล้วก็วิธีการก็คือเราต้องแปลงให้มันเป็น list นะครับ ชึบก็ใช้แค่ to list แบบนี้ ข้อมูลเนี่ยมันก็จะออกมาในรูปของ list นะครับ แล้วก็ใช้ pivot.column เท่ากับจบนะครับ มันก็จะได้เป็นโค้ดชุดนี้นั่นเองเนาะ ชึบ ผมรันแหละนะ คราวนี้เดี๋ยวผมดูข้อมูลนะครับ จาก Jan เอ้ยจาก 1 นะครับ ก็จะเป็น Jan 2 ก็จะเป็น Feb ไปเรื่อยๆ จนถึง December นะครับ ตารางก็จะออกมารูปแบบแบบนี้นะครับ ต่อมาเราจะเป็นการ plot ด้วย seaborn นะครับ seaborn ข้อดีของ seaborn ก็คือมันค่อนข้างที่จะดูง่าย แล้วก็มีสเกลบอกทางด้านขวาชัดเจนนะครับ ก็คือมันจะบอก range ของว่าโอเค ถ้าแดงมากๆก็คือลบเท่าไหร่ ส่วนเขียวมากๆคือบวกเท่าไหร่นะครับ อีกอันนึงข้อดีของ seaborn ก็คือเราสามารถกำหนดตัวนี้ได้นะครับ ของตัวเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องคูณค่า 100 เข้าไป เพื่อที่จะให้มันออกมาในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุกคนสังเกตดีๆ ตัวนี้มันจะเป็นทศนิยมนะครับ มันไม่ได้ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า seaborn เราสามารถกำหนดค่าได้เลยด้านในเนาะ มันจะมี ss.heatmap เลยเป็นของเขาเฉพาะนะครับ ก็ค่ามันจะออกมาสวยอย่างนี้เนาะ ก็ใช้เป็น sns set ตัว rc figure size เราเลือก 15 8 ก็จะดูสวยหน่อยนะครับ แล้วก็ sns.heatmap นะครับ ค่าที่เราใส่ก็คือตัว pivot เอาตัว table ตอนนั้นใส่เข้าไปนะครับ cmap ก็เป็น red yellow green นะครับ แล้วก็ตัว and not true สุดท้ายก็คือตัวนี้นะครับ เราก็จะเลือกเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ มันก็จะได้ค่าออกมาเป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างสวยงามสะอาดตานะครับ แล้วอย่าง 15 กับ 3%เนี่ย เราจะเห็น range ความห่างของมันค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัว 17 ก็จะเข้มมาก ลบเยอะๆก็ลบ16ลบ14 อะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ตัวข้อมูลตัวนี้จริงๆแล้วเราสามารถเอาไปใช้ต่อได้เนาะ เราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ anomaly ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นจริงตลอดเสมอไปในทุกๆปีนะครับ เช่น sell in May หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นมันก็อาจจะเป็นเหตุบังเอิญบางอย่างที่มันทำให้มันเกิดนะครับ ตัวอย่างข้อมูลพวกนี้เราสามารถเอาไปใช้งานต่อได้ เช่นการพัฒนาโมเดลบางอย่างนะครับ เช่นเราเอาข้อมูลตัวเซตเนี้ยเข้าไป เราจัดการ Data ส่วนหนึ่ง สิ่งที่สำคัญในการจัดการ Data ก่อน ที่เราจะเอาโมเดลก็คือ Outlier นะครับ ข้อมูลนี้ถ้าเราดูด้วยตาไวๆ เราจะเห็น1 Outlier ที่มันเกิดขึ้นก็คือปี 2020 เนาะ มันจะมีช่วงที่มันติดลบหนักๆ หรือว่าแล้วก็กลับมากำไรสูงๆนะครับ ดังนั้นไอ้ข้อมูลพวกนี้มันจะทำให้โมเดลเราผิดพลาดนะครับ ดังนั้นเราต้องตัดข้อมูลตัวนี้ออกไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดออกไปเนี่ย โมเดลเรามันก็จะเอาข้อมูลพวกนี้มาคิดรวมแล้วน้ำหนักในการ weight ของมันมันอาจจะผิดได้นะครับ ดังนั้นเราจำเป็นที่ต้องตัดไอ้ตัวช่วงที่มันเป็นวิกฤตออกไป เพื่อที่จะดูสภาพรวมตลาดว่าจริงๆลักษณะตลาดที่มันควรจะเป็นเนี่ยมันควรจะอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วการทำ portfolio ในช่วงที่มันมีปัญหาเนี่ยเราค่อยไปทำ stress test เอาอะไรประมาณนั้นแทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักการเบื้องต้นของการใช้งานตัวข้อมูลของตัว heatmap ตัวนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วหลักการใช้งานของหลัก quant เนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจในสาย quant เป็น algo quant หรือเป็น algo trade นะครับ ก็แนะนำให้ไปศึกษาต่อเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากย่นระยะเวลาในการศึกษาเองก็แนะนำคอร์สของ Investic นะครับ ตอนนี้เรามีคอร์สหลายรูปแบบมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สที่เป็น Essential Algo ก็คือมีทั้งหมดคอร์สย่อย 4 คอร์สเป็นแพ็กเกจนี้ ทุกคนสามารถสร้างตัว Algo Trade แบบเทรดอัตโนมัติได้เลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเอาระบบเทรดของเราโยนขึ้นคลาวด์ไปได้เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเป็นคนที่สอนบทเรียนตัวนี้เองก็เลยรู้ว่าเราสามารถทำตรงนั้นได้นะครับ ไปจนถึงเรื่องของตัว Python Trading Track นะครับ Python Trading Track ก็คือยาวทั้งหมด 7 คอร์ส มันจะมีส่วนเพิ่มเติมที่พี่อันสอนเพิ่มเข้ามาก็คือพวกการ risk management นะครับ เรื่องการทำ back test นู่นนี่นั่นเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปเรียนรู้ต่อได้นะ หรือใครสนใจในสาย quant แล้วก็มี Algo quant นะครับ ก็คือเป็น trading track เราสามารถทำบอทได้ แล้วก็เอาตัว quant เข้ามาเพื่อคิดกลยุทธ์ให้บอทเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นใครที่สนใจคอร์สของ Investic สามารถสมัครได้ที่ Google Form แล้วก็ส่งรายละเอียดการชำระเงินไปที่ตัว Message ใน Inbox ได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถทัก Inbox ของ Investic ได้นะครับ จะมีน้องแอดมินคอยตอบอยู่นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจในการใช้ Python เพื่อการลงทุนก็อย่าลืมกด follow Investic เอาไว้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากให้มีการแจ้งเตือนก็กดตัวกระดิ่งเอาไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ